วันนี้เราอยู่กันที่สนามไฮบริดกีนิกานะครับ วันนี้มี โปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลลีกวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็มีทีมน้องใหม่นะครับ เข้ามาร่วมแข่งขันด้วยหลายทีมนะครับ คู่แรกวันนี้เป็นบัวโลน เจอกับ สมิติเวชสุขุมวิท เดี๋ยวเรา ไปพูดคุยครับสำหรับทั้งสองทีมนี้ตอน การแข่งขัน เดี๋ยวขอสัมภาษณ์วันนี้ทีมบูโรนก่อนหัวหน้าทีม วันนี้ยังไง เจอทีมน้องใหม่ สายหมอเลยวันนี้ เจอสายโรงพยาบาล
น่าจะได้อยู่ครับ
ต้อง
ได้อยู่
เราความฟิตได้ไหม
อยู่ได้
วันนี้ของบูโรนก็มีแบร์นะครับ มีเจ้านิว มีกองหลัง วันนี้เป็นไงนิวคิดว่าจะผ่านไหม
น่าจะผ่านได้ครับ
ผ่านได้นะ เดี๋ยวต้องมาดูครับ ดูว่าสองทีมนี้เป็นไง เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวมาดูทีมน้องใหม่วันนี้ สมิติเวชสุขุมวิทนะครับ ส่งเข้าร่วมการแข่งขันด้วย เดี๋ยวไว้คุยกับหัวหน้าทีม
ขอบคุณนะครับ
วันนี้เชษ
ต้อนรับน้องใหม่นะครับสมิติเวชครับ
วันนี้คิดว่า คู่แรกวันนี้
แพ้ชนะ
สามแต้มเป็นไง
จะเล่นอย่างสุภาพที่สุดครับ
คิดว่าได้ไหม
เต็มที่ครับ
เต็มที่ค่อยว่ากันนะ ก็วอร์มกันก่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นการวอร์ม เดี๋ยวเรียกน้ำย่อยนะครับ กองเชียร์ก็ ของสมิติเวชก็มีมารอแล้ว นี่ครับ ข้างสนามครับ เดี๋ยวรู้ครับ วันนี้เดี๋ยวเริ่มการแข่งขันกันครับ